หนูได้อีกแล้ว
คาโกอีกแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
มันเกินไปหรือเปล่าวะ
ยังไม่ได้เล่นเลยอะไร
มาพวกเราวันนี้พวกเราจะออกเรือไปวาลากัน มาวันนี้มากับจ่าตีฟนะครับแซมดอสันอนุริสาแล้วน้องเจดโดนะใครที่ลงการ์ดนะฮะแล้ว
เริ่มด้วยเป็ด
นี่มันก็จะได้ของ
ฮะ
แซมได้อะไรไปวะเนี่ยอ๋อได้ลงได้อ่าได้ธงไปมันก็จะแบบธงมันก็จะมีของอะไรกติกาอะไรแบบเสริมอะไรแบบนี้แหละนี่เจดโดได้เรือ
ได้ธงไป
cargo ไปหนึ่งอันเดี๋ยวผมจะไป cargo ที่ที่สี่ไปป้าบนี่ผมได้ไปหนึ่ง cargo ครับ
ป้า
cargo ที่สองก็คือว่าเราสามารถไล่ตีคนอื่นได้ cargo สุดท้ายก็คือปล้นได้หรือที่สำคัญก็คือ Uno ครับคุณผู้ชมเราต้องเล่นไพ่ให้หมดมือแค่นั้นแหละอันนั้นคือสาระสำคัญเลยเล่นยังไงก็ได้ให้ไพ่หมดมือครับมาเรามาหวดกันต่อเลยครับเดี๋ยวดูแซมดอสันนะว่าจะไปยังไงครับคุณแซม
น้องชายพี่ขอโทษแล้วกัน
โอ้โห
โอ้
โหแต่ต้นเลย
เจโด เจโดโดนไปสี่ว่ะน้องชายหรือหรือว่าอ๋อ
ไม่หรือ
โอ้โห
<laughs>
ใจเสียอยู่เหมือนกันนะนึกว่าเจโดจะมีว่ะ อ่ะอ่ะผมตามไปครับแซม
เอาแล้วลงไม่ได้ด้วยใช่ไหมระบบ
ลงไม่ได้น้องชายน้องชายโดนไพ่ยัดมือไปสี่ใบอ่ะน้องชายน้องชายจะลงยังไง
ลงไม่ได้
โอ้อันอันเอาเอาเดี๋ยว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 น้องอันจะได้เรือแล้ว
โก เลสโก <laughs>
ถ้าได้เรือมันจะได้อะไรเนี่ยเอ่อ
ถ้าได้เรือมันจะ
ไหนอะ
มันจะตี
อ่า
มันทำยังไงถึงจะได้เรือ
ไพ่ สี่หนึ่งใช่ไหมหมดมือเลย
ใช่ค่ะ
เราต้องเก็บกล่องสมบัติเทพแซมอยากเก็บอย่างเงี้ยแบบเจดโดเนี่ยเก็บให้ได้สี่อัน เพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้ามีสองอันเราสามารถท้าตีคนอื่นได้ท้าตีชาวบ้านได้
อ๋อ
โอ้โห
พี่จ๋าคือความหวัง
พี่คือความหวังพี่ก็จั่วไป
<laughs>
เฮ้ยเก็บก่อนเก็บก่อนของที่พี่เก็บก่อน
โอ
หนูจะไปไหนหนูจะ
โจะ
้
เก็บสองสามเจ็ดอย่างเงี้ยเหรอ
โจะ
เอ๊ะแล้วหนูกดได้เหรอทำไมหนูกดได้กดไม่ได้
กดไม่ได้สิ อย่าบอกว่าของดีโอ้
ไป
โอ้โห
โหเรียบร้อยโดนใบไปเรียบร้อยวะ
ไม่มีไม่มี
เจโดเฮ้ยมันจะเกินไปหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยกูตกใจ
มันจะเกินไปหรือเปล่า
จอยกูสั่นกูต้องถอดจอยก่อน
<laughs>
ปึ๊บ
ว่าอะไร
โอ้โหพี่จั่ว
ปึ๊บ
โอ้โหโอ้โห
ยาว
ปึ๊บ
ติ๊ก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 
ขอญาตนะ
เอ้ย
ของดีมันก็ต้องเก็บไว้หน่อย
ๆโอ้โห
เก็บไว้
พอแล้วมั้ง
จั่วไป จั่วไป
ไม่ขอลงบ้างสิ เอ
<laughs>
อ
ให้ยงให้ยงให้ยง
คุณเหลืออยู่สามใบคุณจะไปขอลงได้ยังไงวะแซมเฮ้ย
นี่ขอลง
มันเกินไปแล้ว
โอ้โหไม่ได้เลย
เกินไปแล้วสงสัยต้องเอาสักหน่อยวะเทพแซมมันจะเหิมเกิมเกิมเหิมไปแล้ววะ
จับ อะจับ อะจับ
โอ้โห
อะจับ
เก้าใบ
ของดีมันก็ต้องเก็บไว้
อ่ะไม่ไม่ไม่ใช้หน่อยใช้หน่อยของดีต้องใช้หน่อย
นี่
อ่ะโอ้ย
อาจึ๊บ
เฮ้ย
อ๋ออันนั้นธง
เนี่ยคืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็คือลง การ์ดที่เป็น
เฮ้ย
เลขคี่ทั้งหมดในมือ
เออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย
เฮ้ยแซมมัน Uno แล้วว่ะ
อุ้ย เดี๋ยว
มันจะเร็วเกินไปหรือเปล่าเจโดเจโดคลิกขวา
มันก็ต้องสู้แล้ว
เจโดคลิกขวาคลิกขวา
สู้
อ่ายัดใส่มือทั้งแซมไปเลย
คืออะไรอ่ะ
เออ
พี่แซมเหลือสีดำนี่เต็มบบเลยนะ
สู้สู้สู้
อะไรวะ
ถ้าเกิดว่าคุณเอาการ์ดมาแล้วสีเดียวกับเจโดคุณจะป้องกันได้ แต่ถ้าคนละสีก็คือแพ้โดนตีเข้า
ไม่มีทางอะสีเนี้ยไม่มีใครเลือกหรอก
อ๋อ
สีเหลือง
โอ้โหไอสัตว์
เอ้าสีเดียวกัน
อุ้ยพี่แซมมีสีเหลือง
เป็นไง เป็นไง
อย่างตึง
ของจริงว่าตึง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 
เป็นไง
พี่แซมมีสีเหลืองพี่แซมมีสีเหลือง
ตึง
โอ้โห
เวละ
เพราะเขามีสีเดียว
May you feast in Valhalla.
แล้วเป็นเลขด้วยปะ
ประเด็นก็คือว่าผมสู้ไม่ได้อะ
แล้วเป็นเลขด้วยปะเมื่อกี้
ทำไมถึงสู้ไม่ได้ล่ะ
หนูต้องสู้แล้วมั้ง
ใช่
เออ
เหี้ย
น่าจะรู้แล้วมั้ง
อะไรอีกเนี่ย
น่าจะรู้แล้วมั้งว่าสีอะไรอ่ะน่าจะรู้แล้วมั้ง
โอ้โหน่าเกลียดนะ
อยู่ด้วยกันก่อน
ลุงมา โอ้
สล
โห
อยอย่าเพิ่งไปไหนอยู่ด้วยกันก่อน
น่าเกลียดนะ
เกลียด
โอ้โหโอ้น่าเกลียดจัดเลยจากใจเลย โอ้โหเกิน เกินไป
เหนื่อยใจ
อยู่ด้วยกันก่อนคุณแซวจะไปไหน
รัวรัว รัว รัวรัว
โอ้โห
Come back come back
โอ้โหน่าเกลียดอ่ะ
Comeback is real เหรอวะแซว
อืม
ไม่เป็นไรผมผมยังไงผมก็ลดลงมาได้
เดี๋ยวขอ ขออนุญาตนะ
เฮ้ย
พี่จะทำหนูเหรอ
พี่ว่าหนูไม่มีสีนี้แน่นอนถึงจะมีหนูไม่หนูไม่เลือก
แต่หนูมีสีดำนะ
หนูมีหนูก็จะไม่เลือก
แต่หนูมีสีดำนะ
ห้ามเชิญการ์ดดำสิ นอกจากว่าจะมีแต่การ์ดดำในมืออ้าวเรียบร้อยโดนค่ะ
หนูไม่มีสีนี้
อ่ะแล้วทำแล้วทำไมไม่เห็นอ่ะ
คนอื่นไม่เห็นแต่คนตีเห็น
แต่คนตีพูดก็
เอ้าผมก็ต้องเล่นอยู่ดีเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่สิอันอันเล่น
หนูเล่นหนูเล่น
โอ้เต็นท์ตก
โหมาอยู่กันสี่แผ่นดินสี่คน
เอออยู่เลขสองกันหมดเลยวะ
อะไรวะเนี่ย
เย็ดแค่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้
การดำ
เลือกอันนี้เลือกเดินได้เลยปะว่าจะไปไหน
โอ
อ๋อไต่เรือไง
้ ได้
ต้นหนต้นหน
เรื่อย
อ๋อเลือกทิศทางอย่างนี้เหรอ
อืมเลือกว่าจะไปไหน เฮ้ยเจนโดจะเกินไปหรือเปล่า
นี่ไง
โอ้ยเจโดมันจะได้เรือแล้ว
น้องชาย
นี่ไง
นะ
ไหนเรือผมไม่เห็นมีเรือสักลำเลย
ข้างล่างอ่ะ
อยู่ใต้ชื่อเราไงใต้ชื่อเราอะ
มันจะมีเรือ
อ๋อได้แล้วมันได้อะไร
กูไม่ยอม
ถ้าเรือ ถ้าเรามีเรือเราจะสามารถโยนสีไหนทิ้งก็ได้สีหนึ่ง
ไม่ยอม กูจะสู้
เอาเอามาดิมาดิมาดิ
มาเด
มาดิมาดิ
มา
มาดิมาดิ
ดีเจโดไม่เข้าเหรอ
การเนี้ยพี่ป่ามันนักต่อนักแล้วน้องชาย
โอ้เต็มระบบไอ้เหี้ย
เราห้ามใช้การดำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะห้ามใช้การ์ดดำ
โอเค
ไอ้ที่ผมลงเมื่อกี้คือการ์ดดำใช่ไหม
ไม่หมายถึงว่าตอนตอนดวลนะห้ามใช้การ์ดดำ
ตอน ตอนดวลค่ะ
ก็คือห้ามใช้การ์ดพิเศษ
ใช่ใช่ใช่นอกจากว่าคุณจะมีแต่การ์ดดำในมือ
ใช่ ไม่งั้น ไม่งั้นมัน auto win
ใช่การ์ดดำมันชนะอย่างเดียวเลย
ในเมื่อสันติไม่ใช่ทางออก
ทำไมอ่ะผมอยากชนะมั่ง
เออ
ติไม่ใช่ทางออก
เอาเลยน้องชายมันไม่ใช่ทางออกอยู่แล้ว
ใจเย็นๆเราค่อยๆคุยกันอยู่แล้ว
น้องชายน้องชายจะสันติหรือจะสันอะไรบอกพี่มา
ฉันอะไรดีอะ
ศัลยกรรมไหม
โอ้เต็มระบบคิดไม่ทัน
หวานไหม
ไป
อ๋อ ทำขวานไปทีละ
สันขวานเลยเหรอ
ซื้อ
อืม
อ้าวเรียบร้อย
อุ้ย อ่ะเรียบร้อยเอาไปหนึ่งขวานอืม
เฮ้ย
อืม
กลางหลัง
ยิ้มหรือเปล่า อ่ะถ้ายิ้มเอาไปห้าร้อ
ก็เอาไปสองใบ
ย ไอ้สัตว์เฮ้ยคือโดนสองใบ ถ้ายิ้มก็เอาไปห้าร้อย
โอ้โห โอ้โห
อ้าวไม่มีสีเขียวหรอกเหรอ
เออ
เออหมุนต่อ
ทำไมทำกันแบบนี้ จวดต่อ
เฮ้ย
เฮ้ยเหนียวอ่ะ
ของดีซะด้วย
ของดีซะด้วย
ค่อยๆคุยกัน
ใครสีน้ำเงินวะลายอันอ่ะพี่อยู่ด้วย
โอ้ยรอด
ขออยู่ด้วยละกัน ยังไงคุณผู้ชมนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับโดยการกด
ขอยิ้มด้วยละ
อ๋อ
ไลค์ให้กับพวกเรา หนึ่งพัน ไลค์นะครับขอ หนึ่งพัน ไลค์สำหรับคลิปนี้เพราะว่าไม่เคย
โอ้โอ้โอ้
ใจเย็น
ได้เลยฮะคลิปวิดีโอของเราขอ หนึ่งพัน ไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราจะได้ทำคลิปดีๆต่อไปแบบนี้นะฮะเต็มบบเต็มบบต่อไปนะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ นะแล้วก็มาทายกันครับคอมเมนต์ว่าตานี้ตั้งแต่ท้ายตั้งแต่ตอนนี้เลยนะว่าใครจะเป็นคนชนะในตานี้ฮะคุณผู้ชมมา หยุดแล้วก็มาเม้นกันก่อนครับเราจะได้รู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในตานี้ ลองเดากันเล่นๆครับ ดูซิว่าคุณจะทายถูกหรือเปล่าคนที่คุณเชียร์จะเป็นผู้ชนะหรือไม่
อ๋อเลขศูนย์นี่คือไม่มีที่เดินไปไหนเหรอ
อ่าศูนย์ศูนย์ไม่ได้เดินไปไหน
ๆโกรธไง
ใช่ศูนย์ศูนย์ก็
ถูก
จบจัด
คือกด อ่ะ สุดท้ายแล้วเป็นไง
สีเหลืองมาน้องชาย
เธอทิ้งตัวฉันไปแต่อันที่จริง
ขอธรรมดาธรรมดานะขอแบบชาวบ้านชาวบ้าน
ฉันไม่รักเธออยู่แล้ว
ชาวบ้านเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเจโดไม่ของดีว่ะ อื
ชาวบ้านเนี่ย
อุ้ย
ม ไม่ดีมั้ง
ขอแบบชาวบ้านชาวบ้านน้องชาย
ชาวบ้านชาวบ้าน ดูซิว่า เฮ้ยอนุสาเขาเลือกที่จะมูฟไปที่ไหน
อืม
โอ้โห
อ่าเอาสีอะไรดีเนาะ
เฮ้ยเลข
ทำไงมันถึงจะไปปล้นได้อ่ะ
เลขแปดของดี
Odin takes the soul.
ไปปล้นอะไร
ไปปล้นยังไงอ่ะ
We take the silver!
กดคลิกอะไรนะคลิกขวา
คลิกขวา คลิกขวาดวล แต่ว่าถ้าปล้นก็คือเออแต่ว่าถ้าปล้นก็คือ
อ้าว
อ้าว ก็คือธงอ้าวอ้าวได้ดิมาดิ
โอ้ยโอ้ย
พี่รู้ใจอยู่แล้วน้องชายเพราะว่าน้องชายจะไปไหนพี่รู้หมดอ่ะ
อ่ะเอาไปหนึ่ง เอาไปหนึ่งขวานเฮ้ย
อ้าว อาจจะยิ้มหรือเปล่าล่ะถ้ายิ้มเอาไปห้าร้อย
แข็งจัดไอ้กูชนะใครไม่ได้เลย กูว่ากูไม่ไก่
อ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่ได้แล้ว
ดูนอุ้ยอ้าวโอ้หนูไม่ได้มอง
ทับแซมมันไม่ได้แล้ววะ ไปธงเลยแล้วกัน
อ้าวแล้วพี่ไม่พี่พี่ก็พี่ก็ไอ้นี่เหมือนกันอะ
ไม่แล้ว
อะไรเนี่ย
ผมได้เรือครบแล้วเนี่ยคืออะไรเนี่ย
อูโน่
เออ
เออเอาสีนี้ดีกว่า ถ้ายิ้มเอาไปห้าแล้ว
พี่จ่ามีสีดำ
พี่ชาย บวกสอง
ครับ
แน่ๆเลย
บวกสองไปฝั่งนู้นบวกสองไปฝั่งนู้น
ไม่มีน้องชาย
ไม่มี
โอ้เต็มระบบไอ้สัส การ์ดดำแน่เลยใบสุดท้ายอ่ะ
เออการดำแน่เลยอ่ะอ่ะลอง
บวก
ที่ร
โหล่าอาณานิคัม
ก
ลองลองลองมันต้องลอง
มา ขอลองหน่อย
เอามันเลือกให้เองด้วย
โดน
หนูไม่มีทางแข่งกว่าพี่แน่นอน
โอ้โห โอ้โห โอ้โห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 
ไม่มีทางที่จะแข็งแกร่งไปกว่าพี่แน่นอนเพราะอะไรเพราะถ้ายิ้มหรือเปล่ายิ้มหรือเปล่า ถ้ายิ้มก็เอาไปห้าร้อ
โอ้เต็มระบบไอ้เหี้ย
ย
โอ้จบแล้ว
อันนี้คือการ์ดดำป่ะ
ใช่การดำ
ใช่ค่ะ
โอ้ขี้โกงอ่ะคุณคุณผิดกติกา
โอเคฮะคุณผู้ชมครับ ก็จะ
อ่ะ
ก็บอกแล้วว่าถ้าเหลือแต่การดำมันใช้ได้สุดรอ part ที่แล้วกูก็โดนมะเขือด่าว่ากูโกงเนี่ยเหี้ย มาครับมาต่อกันอีกตาหนึ่งนะฮะเมื่อสักครู่นี้พอดีชนะไวเกินนะครับน้องๆก็เลยแบบต้องต่ออีกสักหน่อยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตานี้เนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะ
What a coincidence.
เมื่อสักครู่ที่ใครทายว่าจ่าติ๊บชนะก็ยินดีด้วยนะครับผมอะไรอะ
อุ้ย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 ตายแล้ว พี่จา
อะไร
ดูหนูดิ
เฮ้ย
ได้ครับ
เฮ้ยทำไมโชคดีจังอะหนูเอาธงแล้วหนูได้คาโก้เลยเหรอ
ใช่แล้ว
เชี่ยยังดวงเลย
แต่ก็เท่านั้นแหละเดี๋ยวก็โดนมารุมมาตุ้มอยู่ดี
ทำเป็นมาแวะมาเวียนเอาไปอยู่ด้วยดิ
แล้วมันแล้วมัน แล้วมันใช้ยังไงคาโก้
ก็คือ มันจะทิ้งการ์ดในมือ สีเดียวกันอะหมดเหมือนเหมือนไอ้ช่างตีเหล็กอะของเทพอะ
เออ
เออนั่นแหละ
เออ
แต่หนูไม่มีอะไรให้โยนนะ
Bless me, all Father!
ไหนดูได้อะไร
หนูได้อีกแล้ว
คาโกอีกแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
มันเกินไปหรือเปล่าวะ
ยังไม่ได้เล่นเลยอะไรเนี่ย
อะไรวะ
ดูหนูได้ด้วยไม่มีใคร
อะไรวะเนี่ยขวานกูก็ไม่มี
อะไรวะ
โคตรโคตรเวอร์เลย เหนื่อย
อ่ะไปขอไปก่อนแล้วกันนะ
All right,
แต่ ว่าหนู
we have what we
ในเมื่อ
ก็ไม่ ชนะอยู่ดีแหละมา
came for. Let's go.
ในเมื่อตัวร้าย
อืม
ยัง
แข็งแกร่งพระเอกก็ต้องออกลง
น้องชาย
เออ
จัดหน่อยเออ โอ้โหสุดยอดจังเลยน้องชาย
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน
ทำไมอ่ะ
หนูจะเกินไปหรือเปล่า
ทำไมอ่ะทำไมใจร้ายอ่ะ จะชนะอยู่แล้ว
โอ้ เออสุดยอดของจริงว่ะ
ถ้าหนูชนะแบบนี้มันก็เกินไปหรือเปล่า
เออพระเอกก็ต้องออกลงนะ ยังไม่ทันเล่นเลย
<laughs> มันก็จะเป็นตาที่เร็วที่สุด
โอ้เสียบวกสี่ไวจัด
อ่ะไปอยู่ด้วย ช่องสอง
ขออนุญาตไป ขุดทองนะครับ
อ่ะได้เลยน้องชายเรามีคนละจุดเหมือนกัน หนูไม่ตีการ์ดในมือทิ้งอ่ะสีเดียวกันอ่ะหรือว่าอย่าบอกว่าหมดนั่นคนละสีหมดเลย
สีเหรอ
โอ้โห อย่าให้พี่มีขวานนะ
พี่ไม่มีขวานหรอก
เฮ้ย เพื่อนรักคุณมาใบ้ผมแบบนี้มันก็ไม่ถูก
อ่ะพี่ชาย
เออ
เอื้อ
ผัดกันไป
เขาใบหนู
เอา
โอ้โห มา ในเมื่อกูเล่นดีๆไม่ได้มึงก็มากูเปิดละ
เปิดละ
เปิดละ
เปิดผมผมเปิดละ
เชี่ยกูเปิดละ
เออ
<laughs> มา
เปิดการ์ด
เปิดละเดี๋ยวเรามาเปิดละ
มา จั่วละ
เฮ้ย
เออ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมาตรงไหนไหน
เข้าธงเลยน้องชายธงเลย
ทงเลยน้องชาย
ไปธงเลย
เออไปไป
ลงดิเออนี่ลง
ได้อะไรอ่ะ
อันนี้ว่าจะเอ่อเลขขี้เลขขี้หมดมือ
พี่
โอ้โหไอ้เหี้ยใบเดียว
สีเขียวไหม
อนาถ อนาถจัดไอ้เหี้ย
สีเหลืองพี่ชาย
ที่รักอย่าให้พี่มีขวานนะ
แล้วถ้าเลขขี้ทั้งมือเมื่อกี้ทำไงอ่ะ
พี่สู้แน่นอน
พี่จะสู้หนูเหรอ
ใช่ถ้าพี่มีขวานพี่สู้หนูแน่นอน
พี่ไม่ทันไม่มีหรอกมั้ง
เอ้าแล้วใบมันมาเป็นกลัว
อ้าว อ้าว อ้าวแล้วทำไมพี่แซมไม่โดนอ่ะ
เอาทำไมแซมไม่โดนวะ
อ่าเฮ้ย เต็มบบเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
แล้วทำไม
เอาทำไมแซมไม่โดนอ่ะอันบวกสองใส่คุณอ่ะ
ไม่รู้
แล้วทำไมเจ
มันต้องมีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษหรือเปล่า
ฮะ
มันวนทางไหนมันวนทางนี้อุ้ย
มันคนตรงข้ามหรือเปล่าที่จะโดนทีนี้
ไม่
อ่ะเออ
อ่ะ
มันควรจะเป็นพี่แซมโดนเมื่อกี้
มา
อ่ะมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูนะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูโดน
มาเลย มาเลย
คอยดูนะ กูโดนบวกสี่ยัดมือกู
มาเลย มาเลย
ไอ้โดนว่ะ
เออ
อืม
เออ
อ้าวทำไมเมื่อกี้อันยัดไปหาพี่จ๋าเนาะ
เออนั่นน่ะสิมันมันยัดมาหาพี่อ่ะได้ยังไง
แต่ตอนเนี้ยพี่จ๋าต้องทำอะไรสักอย่าง
พี่ทำอะไรสักอย่างไม่ได้แล้ว อ่ะกูลงแล้ว
หรือว่ามันสุ่มวะ
ไอสัตว์อย่างนี้ก็หวานสิครับ
ยังไง อ้าวอย่างนี้ก็จั่วดิครับโอ้น้องชายอยู่ด้วยกันก่อนรีบไปไหนแล้ว
เออ
เกมเขามีให้เล่นกันยาวๆมาเล่นแป๊บๆออกแป๊บๆออกมันก็ไม่ใช่ไง
เดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จัก
รู้จักอยู่แล้วน้องชายชื่อเจนโดนะ
โอ้เต็มระบบ ยังจะย้อนกลับมาอีกเออสวย
โอ้โหเยี่ยหมุนกันมันเลย
พี่ พี่ขอบ้างละกันนะ
โอ้โห
เอา
โอ้ยโอ้โห
อ้าวแล้วทำไมกูไม่ได้ลง
อะไรอ่ะ
โอ้เต็มระบบจัดไอ้สัตว์
มันอะไรอ่ะ
หรือว่าผมเน็ตหลุดแล้วมันมันตัดไปวะ
ไป
เออเจจู
แล้วไม่มีใครมีขวานเลยโคตรอนาถนะตอนนี้
จริงๆผมมีนะแต่ผมไม่เอา ผมขอธงก่อนแล้วกัน
เฮ้ย
เออได้อะไรอ่ะ
อ่า
อ๋อเอาเอาไอ้นี่ออก
การ์ด แบล็คคี
โอ้
เฮ้ย
โห
ไอ้เหี้ย
เพราะ
มาซ้ายแล้ว
กูว่า
ว่าอะไรเพราะว่าเลขขี้เต็มมืออะ
กูว่าไม่ใช่แล้ววะ โอ้เลขศูนย์เลขศูนย์ได้แค่ลงทำอะไรไม่ได้
โอ้เต็มระบบไอ้สัตว์
ทำไงอ่ะ
จั่วจั่วน้องชาย
อุ้ยพี่แซมจะมีสีแดงไหมอ่ะ
หนูท้าสู้ได้นะ
หาสู้ได้เหรอ
ใช่
ทำไมคุณต้องยุด้วยวะให้พี่ชนะเถอะจริง
<laughs>
จืบ อุ๊บ สีอะไรดีเนาะ
แล้วถ้าเราลงการ์ดดำไปเลยอะได้ไหม
ถ้าลงการ์ดดำยังไงมันก็ชนะการ์ดดำ
ใช่กาดำว่าเมื่อกี้สีอะไรนะ
ๆโอ้โห เต็มระบบ
อ๋อสีเหลือง
โอ้โหเต็มระบบรู้มือ
โอ้โหเต็มระบบ
รู้มือ
รู้มือหมด
รู้จัด
รู้มือรู้มือ
โอ้โหแล้วก็บอกเขาหมดเลย
รู้มือ รู้มือรู้มือรู้มือ
มือรู้มือ
มันลืมดูว่าสีอะไรไงมัน
รู้มือ รู้มือรู้มือ นี่ไงไปรู้มือรู้มือ มา
Odin takes the soul,
กูมีขวานละ
we take the silver!
ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวผมจะทำเพื่อทุกคนเองผมจะไปปล้นเรือของอนุวิสาเอง
เอ้ย
ได้ เชื่อในตัวพี่
What a coincidence. จะโดนได้เหรอวะเนี่ย
เดี๋ยวนะไอ้สัตว์
เอาการ์ด
เลขขี้ในมือ
ก็ต้องสีแดงอยู่แล้ว
ก็ไปเย้ย
โอ้โหหนูมีเรืออยู่แล้วหนูก็ยังจะเอาเรืออีกอ่ะโอ้โหดูดิจิตใจ
หนูไม่มีให้ลงนี่นะ
สุดยอดมาก โอ้โหเทปเซนผม
อะไรอ่ะ
ผมจะปล้นเขา
เราจะปล้นกันอยู่แต่ใยล่ะ
เอออย่าปล้นกันเลย คุณจะปล้นเขาทำไมไม่ต้องปล้นหรอก
อืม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 
โอ้โห
All Father!
โอ้โหได้คาโก้เอามาทำไมอะ
ชิปหายละ อ๋อได้ cargo
อะไรอะ
Steal card เอ้ย steal cargo
steal สอง cargo
อ้าว เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ล้น
โอ้โหดูดของจ่ามาแล้วจ้า โดนปล้นไปแล้วจ้า เต็มบบ
พี่จะตีหนูอะ
คำถามคือคาโก้เอายังไง
แต่ฟ
เต็มบบเขาดูดขวานไปแล้ว
ไม่ให้ตี
เฮ้ยเต็มระบบ
จะก่อปฏิวัติเหรอได้เลย
ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามอย่าที่ขวานของฉันบินลง
เพราะว่าหนูใหญ่พับฟ้า
ขอสีเขียวได้ปะพี่จ่า
สีเขียวอ่ะ อ่ะเอาไป
โอ้โหเขียวมากโอ้ยได้คาโก้เลยเหรอ
เอ้า
อุ้ย
อ่ะก็มาดิ
อุ้ย อุ้ยเอาปล่อยเขาไปบ่ได้เด้อ
ยิ้ม ยิ้มก็เอาไปห้าร้อย
คาโก้ใช้ยังไงไม่เคยมีโอกาสได้ใช้เลย
อย่าหยุดนะไอสัตว์มึงอย่าหยุดนะ
น้องชายไอเอาคาโก้ก็คือไอเนี่ยสมบัติอะที่อยู่ในแมปอะเลขหนึ่งเลขสามเลขเจ็ดเนี่ย
ได้คาโก้ได้อะไร
ได้คาโก้ถ้าสองอันก็คือปล้นไอก็ต่อท้าสู้ได้แต่ถ้าสี่อันก็คือ ทิ้งการ์ด สี่เดียวกันทั้งหมดในมือได้
เทพจ๋าเขา Uno แล้ว
คุณว่าคุณว่าน้องอันมีสีอะไรในมือ
สีอะไรก็ได้ที่เป็นสีเขียวอะ
ท้าสู้เลย
May you feast in Valhalla, warrior.
ผม
โอ้
วัดดวง
ชอบจริงๆเลยวะ
และวัดใจ
สีฟ้า
ต้องเล่นแล้วนะ
เจ็บปวด
ไอ้สัตว์เต็มระบบ
เจนโดยังไงวะเรา
เต็มระบบผมมาเต็มระบบเจ็ด
เขา เขารวมหัวกันวะ ยังไงดีวะ
มา ขออนุญาต
เอ้ย
เอาเอาขวานมาน้องชายแล้วตีเขา
Let me your father!
โอ้ยได้หนึ่งคาโก้เลยโอ้โห โอ้โหทำไมคาโก้มันออกบ่อยจังอะ
จงออกจากมือไป
ไอ้เหี้ยกูโคตรชาวบ้านเลยชิบหาย
เอ ย
แล้วมันมันใช้ได้เลยป่ะถ้าสีสีหมดแบบเนี้ย
ไม่ได้วะ
Restrain!
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแปลกแปลก
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วดูดิเขาไม่ตีน้องอ่านไม่ได้เขาตีเจนโดไอ้เหี้ย
โอ้
ไปน้องชายเดาใจพี่ว่าพี่ใช้สีอะไร โอ้เต็มระบบน้องชาย
ระบบไอ้สัตว์โดน
เอาคาโก้มายิ้มเอาไปห้าร้อย
เละเยอะ เอาได้ดิไอ้สัตว์นี้ก็ต้องต้องมีเรื่องดิ
<laughs>
เออมา
อุ้ยเขาไม่ให้เล่น
มีเรื่องไม่กลัวกลัวไม่มีเรื่องว่ะสุดหล่อขอโทษทีนะจบเลย
โอ้โห พี่
We are the champion my friend
เกมกาก
ขี้โกง
เจอกัน part หน้าครับ อย่าลืมกด subscribe และแชร์ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊บ วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับขอบคุณครับ
เกมกาก